ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับหวายนะครับกับเกม linerangers ตอนนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษครับผมหน้าใหม่หน้าเดิมหน้าเดิมอะไรไม่ใช่หน้าใหม่ พี่กุ๊กกุ๊กนะครับผม
สวัสดีครับบิ๊กกุ๊กกุ๊กนะครับวันนี้เราก็จะมาฝากท้องกับพี่หมออีกแล้วนะ
ฝากไอดี
ใช่ <laughs> วันนี้เราจะทำอะไรกันครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับพี่หมอ
เราจะมาสุ่มกันครับผมมาแต่ไม่ใช่เกียร์นะเป็นตัวครับผม
เป็นใช่ครับตัวละคร
เป็นตัวของ
เฟรุนนะเพราะว่าFRIEREN ผมสุ่มได้เองแล้วนะฮะเราจะมาฝากให้พี่หมอสุ่มเฟรุนกันให้แล้วนะเพราะว่าขาดตัวละครนี้อยู่นะ
ผมก็กลัวพูดFRIERENแล้วครับผมลืมไปว่ามีแล้ว
ใช่
กำลังจะพูดเลย
โอเคเราไปดูหน้า อันนี้ก่อนดีกว่านะ
นี่ผมมาสะบัด
นี่ ก็มีแล้วนะก็มีเฟรุนแล้วเอ้ยFRIEREN แล้วนะ <laughs> นี่ เราจะไม่ให้เขาเปิดถึงกล่องการันตีเลยนะเพราะว่า อันนี้ผมเปิดไปแล้ว1,500นะ ก็อีก600เราก็จะได้กล่องการันตีแรกแล้วนะฮะเราก็จะ มาลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะ
ครับผมการันตีสำคัญเลย
โอเคครับพี่หมอพิสูจน์ไหม
สู้ดอ ยกเลิก3
สามเองเหรอ มาถึงตอนกล่องกันดีกเหรอหรือว่าไอ อันนี้
อ๋ออันนี้เดี๋ยวกล่องค่อยว่ากัน
อ๋อ โอเค
ขอสุ่มดูเชิงก่อน
โอเคแล้วเราจะไปยงไปย่อยอะไรไหมหรือว่าแบบสุ่มไปเลย
สุ่มไปแล้วครับผม
โอเคเปิดเอาอะไรไหม
เปิดแรกให้ผมก่อนเลยใช่ป่ะ
ใช่
โอเคซึ่งงบเราก็พอดีนะครับผม200
600
600ได้2ที
<laughs> ใช่
จะ200อย่างเดียวต้อง2ทีผมงบก็พอดีนะงั้นรอบแรกผมขอเปิดก่อนแล้วกันนะ
โอเค จัดปุยเลยนะ
2
ฉาม
3 3บีครับ ไป
ตอนแรกผมจะชวนไปเช็ค rate ที่ตู้เฟนพอยต์ก่อนว่าแบบ มันจะออกไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ๋อ
ช่าง มาเถอะ
เหมือนได้กลิ่นทำประตูไหมผมได้กลิ่น เฟรุน
อืม อันนี้อ่างอ่ะอ่างอ่าง
ไม่ใช่
อืม โอเคธาตุน้ำมาแล้วนะธาตุน้ำมาสองตัวแล้วตัวต่อไปก็ต้องธาตุน้ำไหม
ถ้าน้ำแต่ยังไม่ใช่ นึกว่าจะมาตัวที่4เฮ้ยมาตัวที่3
เฮ้ยธาตุน้ำจริง
เอ้
และไอ้กล่องนี้ผมไปไงต่อเนี่ย
เอาไปอัพซ้ำ9ดาวบวก1บวก2
เฮ้ยทำไมมันเสร็จภารกิจไวจังเลยสวัสดีครับคลิปจบแล้วครับ
เอ้ย ปกติบิ๊กออกกับหมอนี่มันต้องเจ๊งนะ
อันนี้ผมกดเองอีกแล้วนะเหมือนรอบไมกี้เลยอันนี้ก็เป็นนิ้วผมนะ
เอ้ย เอ้ยสูตรมันผมไง
ไอ้สามรอบอะนะ
ไปที่เหลือเราไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ได้แล้ว
จิ้มหัวม่วงไปปุ๊บ
ไอมูนมันเยอะนะมีมูนตั้ง4ตัว3ตัวเลยนะ เอ้ยแต่ได้เรามาแล้ว
อ่าได้มาแล้วครับผมเป็นคู่เทพนะไอดีนี้
เฟลุน
ไปไงต่อแต่มันก็อีกทีนึงมันก็การันตีแล้วเนาะ
ใช่
มาคานี้แหละ
อยากได้อันเนี้ย ตอกเกโตนี่สต็อก
เดี๋ยวไปเอาในตู้การันตี
อ๋ออันนี้เอานักบวชเนาะ
ใช่
แล้วก็สตาร์คในตู้การันตี
ลุย
เขาโคลาโบเลยเหรอ
ครับผม โอเคคอนเทนต์นี้ก็เป็นคอนเทนต์หาตัวให้ครบนะครับผม ไม่ใช่คู่เทพนะ
<laughs> มันรู้สึกเปลืองรูบี้นะเนี่ย
งั้นคู่เทพไหม
ฮะ
งั้นคู่เทพไหม เผื่อจะแบบเอามาอัพซ้ำก็ดาว
ได้
เออ
โอเค
พี่ร้อยรออยู่
ผมให้เกียรติคุณกด เพราะว่าผมมาออกรายการคุณนะฮะ
มาฝากไว้ให้
ใช่
ที่3รอบนี้2มานะครับผม
อ่า
1 2 2วิครับ
สอง สาม ทำไมคุณเปิดไอดีตัวเองไม่ปังอย่างนี้บ้าง
ก็อยากให้ทุกคนได้ดีไง
อ๋อ
ผมเอาของตัวเองไปสังเวยมาเนี่ย
คือเขาเปิดมาตั้งแต่ต้นเดือนแต่ไม่ได้
ไปเริ่มมา
ไปมาแล้ว
ขอบ่นหน่อยเถอะผมตั้งแต่เดือนก่อนแล้วยังไม่ได้เลยตั้งแต่คริสต์มาสอ่ะ
ใช่ตู้แสงมืดนี่ได้อะไรไหมแบบเพิ่มเติม
ได้มูลซ้ำ <laughs> ทุกคนได้ตัวเดียวเลย
มู นไหนไอ้อ้วนเหรอ
มูลลดน้ำหนัก
อ๋อ
เฮ้ยได้ไฟเริ่มเยอะผมว่าต่อไป
FRIEREN มาเหรอ
ดูนะครับผม
เฮ้ยถ้าFRIERENมาผมทำ9ดาวแม็กได้แล้วเนี่ย
หูยาว
หูกระต่าย
ไม่เคยโกหก
มันเริ่มมีสีสันมาแล้วนะใช่ไหมสีขาวเนี่ยหัวต่อไปหัวต้องขาวแน่นอนเป็นอีแก่เอ๊ะผมอยากได้ตัวนี้พอดีเอาไปทำที100
ใช่ ไปต่อ
อ่ะพี่หมอกด
ไม่ใช่ผมวะให้ผมมาก็ออกดิ
ใช่ <laughs> เมื่อกี้เฟรุนผมกดก็ออกนะ
ดู ไปหมดของเอล
อิง เมโลเขากดเกาะนี้โอเค
โอเคหมดละ
ไม่นะ
โอ้
ดูเราดีโคตรเน่าเลย
แล้วไฟให้อย่างความหวังอะ
80 บี้
ขอดูแต้มขอดูแต้มขอดูแต้ม โอเคแต้มถึง100อยู่แล้ว
เอ๊ะแต่แบบอยาก เก็บไว้
โอเคโอเคเก็บไว้ก่อนเก็บไว้
โอเคกล่องการันตี
เอ้ยเอาเว้ย
กล่องการันตีนะ
กล่องการันตีได้หวังอะไร4ตัวนี้
เดี๋ยวขอดูกบ9ดาวแป๊บนึง คือ
ไหนกี่ตัว
นี่ขอล็อกน้อง <laughs> ขอล็อกน้องไว้ก่อน
เฟรุน
ชืบกบ9ดาวมี2ถ้าได้FRIERENมาก็เป็น3ใช่ไหมอ๋อ โอเค อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ไม่กดดันครับ
ถือว่า ลุ้นๆไป
ใช่
เช็คเรทให้
ได้ทุกตัว เอากล่องกระโดดกี่ทีดีจะได้แบบนับไว้ก่อนเลย
เฮ้ยขึ้นเลขแรกเลยในหัว7
ติดยับ
เห็นเลยยอด
โอเคพี่หมอกดเปิดเลยฮะ
อ่ะ งั้นเอาเป็นผมขอหวังแล้วกันผมขอหวังสักตัวหนึ่ง
อาหวัง
ผมหวัง FRIEREN แล้วกันอ่ะ อย่างน้อย quest ผมต้องได้ FRIEREN
โอเค
เดี๋ยวทีนะครับ
ให้ผมเดาไหม
เดาว่าจะได้ตัวอะไร
ผมว่าสตาร์กมา
ตาร์ก อ่ะผมให้ทุกคนเดา3 วิอะไรออกมา โอเค
<laughs>
แต่ผม quest ผม FRIEREN แน่นอน
เจ็ดทีนะ
ครับผมมาหนึ่งสองไป
โอ้ลุยกันเลย
โอเค
หนึ่ง
อ่านหน่อยครับ
สอง สองแล้วสาม โอเคแบบได้ยินเสียงเอวยังสี่ละ
เริ่มมาแล้วนี่หัวขาว
อ่า
หัวขาว
<laughs> โอ
มาครับผ้มกระโดดลงปุ๊บผมกดเลย
เจ็ด
ปุ๊บ
ปุ๊บ
ปี
เล่ เฮ้ยผมมาออกรายการเขาแบบเอาคู่เทียบให้ผมได้เลยนะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้คลิปนี้ออกคู่เทพเลยอะ
คือมันจะเวอร์เกินไปนะแป๊บนึง
ใครสนใจฝากได้นะครับว่าง
<laughs> คือเขาไม่มีคลิปจะลงแล้วนะเขา
ของตัวเองก็ไม่มีสูตรแล้ว
ใช่ เออเขาสุ่มนอกรอบไปหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้หอยอะไรเลยนะ โคตรเท่ อะไร
ไม่ได้ฟรีเลนอีกตัวก็สามารถทำไอ้นี่ได้ดิ
ทำอะไรใช่ 9ดาวแม็ก
เก้าดาวแม็ก
แต่เดือนหน้าก็น่าจะมีแจกกบ9ดาวอยู่หรอมั้ง ไฟพริบไฟ
เดี๋ยวหน้ามีก็น่าจะรู้ข้อมูลนะ
ใช่เพราะว่าผม
เออ
ไปออก รายทางการก็ฝากไปดูกันด้วยนะชิบชิบ
สวยๆงามๆครับผม
เย้
เอ๊ะ ถือว่า
คนน่ารักเลย
ถือว่าแม่งถือว่าวันนี้นี่อะไรก็เป็นไปตามที่ต้องการ
ได้ทุกๆอย่างเลยนะฮะ
เออ
ชื่นใจว่ะ นึกถึงสมัยรอบไมกี้เลยนะที่เรามาฝากไว้กับพี่หมอนะนี่ที่เราได้ทุกอย่างเหมือนกันนะ
อ่า เออ ใช่ไหม
แต่ว่ารอบนี้ก็ไม่ได้เปิดเกียร์นะเห็นว่า80 บีนี้เราจะเอาคาถาให้FRIEREN
ทีมมึงไว้กดเองเลย
นะ
ทีนึงไหม
เออ มันมีตู้อะไรบ้างนะ อ๋อไอขวานกึ่มๆกับ
อ่ะ ก็กึบอยู่เลยมอง อันนี้แหละ
อันเนี้ย80ขอคาถาFRIEREN 2อันได้ไหมผมอยากได้ให้เมกุมินอันหนึงแล้วก็ให้FRIEREN อันหนึงมันคือมันดีหมดเลยนะไอตาช่างแห่งโอวาทของออร่าอันนี้ก็ดีเพราะว่าอยากเอาไปใส่ให้เอเลนแล้วก็ ไนกี้พวกธาตุไม้อะไรพวกนั้นอะแต่ว่า
อืม
rate มัน
เดี๋ยวมัน ขอดู
rate มันหมาอยู่นะ 0.6 มันเคยเป็น 0.7 0.72 มั้งตอนมาครั้งแรกอะ
อ่า
แต่เหมือนเขาลด rate เกินเพราะว่าคาถามันออกเยอะเกิน
ก็จริงในกลุ่มเต็มเลย
ใช
ไม่เห็น่ออกกันนี้บ้างเลยของหมออ่ะ มั่นใจวะ
ที่บอกว่าไง80 บี
ผมก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่เป็นผมสุ่ม
เออผมขอดูแป๊บนึง กบฟ้า สูงสุด อันนี้1 2 3 4 5 2 3 4 5แล้วเรามีตู้นี้นี่ จากไหนจ้าขอสัก3ตัวอันนี้
อ่า
ขอสัก3ตัวกบฟ้า
อืม ไอ้สามตัวผมก็ทำมาได้นะ EP ไหนเนี่ยแหละลืม ไปเลย
ยากไปไหม3ตัว
ขั้นต่ำสอง ปกติสาม
ดูแม่งไม่ออกเลย เครียด
โทรไปคุยกับเกมด่วนเลย
เนี่ย
มันมีสีม่วงทั้งสี่อัน
บอกว่า3ตัวนี่สีอะไรนะ
เราดูสามรอดรวด
มันจะมาหรอโอเค2ตัวก็
ดีอยู่
ได้
อืม เอาตรงๆคือผมกดได้ตัวเดียวประจำแหละ
ไปนะ
สองตัวนี้คือดีนะ
ผมจะหากบฟ้าได้ทันปั้น เฟรุนไหมนะ อันนี้2ตัว500,000เมื่อกี้เราได้2ตัว5 7 8 9 9แล้วก็ ไม่ใช่อันนี้9 10ตัวเอง แต่ว่าอ๋อใช่ นี่สเตทวิ่ง
อ่า
ตอนนี้ผมอยู่อันดับ400ได้อันนี้อีก5ตัว ก็จะเป็น15ใช่ไหม
ไปตัดหน่อยเหรอ ไปตัดงบหน่อยเหรอ
ตัดอะไร
ตัดความหวัง ไม่น่าอยู่ตรงนี้ได้นาน
<laughs> เอ้ยอยู่ดิเนี่ยผมจะวิ่งอีก 4,000 คนเนี่ยก็หมดตูดอะ
เอาวิ่งวิ่งก็ได้เกียร์แทนทำไงอะ
นะไม่ได้ <laughs> ดูท็อป100มันคะแนนเท่าไหร่เนี่ย ชื่อ
ร้อยซีขอแอบส่อง โอ้19 ล้าน
20ประมาณนั้น
หนึ่ง20 ปีไป
แต่ว่าเขาจะไปเร่ง speed กันประมาณ2วันสุดท้าย ใช่ครับ top 100
ซึ่ง60 70แน่นอน
ใช่
เผื่อเกินนั้น
แต่น้องน่ารักจริงๆชื่นใจมากเลย
เฮ้ย เฮ้ยไม่มันหนึ่งสองตัว
สำหรับคนที่ สำหรับเพื่อนที่เรียกผมไปช่วยใน คืนนี้เขาน่าจะเห็น spoil คลิปนี้กันแล้วนะไม่รู้ว่าพี่หมอเขาจะตัดเสร็จแล้วก็ลงปีไหนนะอาจจะเป็นปี
<laughs>
2568น่าจะใช่
แล้วตอน FRIEREN ภาคสองมาแล้ว
<laughs> ภาคสองอะไรล่ะ แต่อยากได้น้องมากเลยมัน skill ที่ผมต้องการมากเลยนะฮะอันเพิ่มไปที่การใช้ทักษะของพวกนะก็มันดียังไงครับ skill นี้ของพี่หมอ
ก็ทำให้พื้นที่ทักษะเนี่ยกว้างขึ้นครับผม ก็ขยายความกว้างแค่นั้นแต่ดี
แค่นั้น อ๋อโอเคเรียบแต่โก้นะ
อย่างนี้แหละโก้ก็คือจากตรงนี้เป็นอย่างนี้
มัน
ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกัน
ใช่แล้วถ้า
<laughs> ความกว้าง
และถ้า อันนี้ก็เป็น skill reset ใช่ไหม
อ่า
สองตัวเด็ดของ collabo นี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งก็จะเป็น reset แล้วก็ตัวหนึ่งก็จะเป็นเพิ่มพื้นที่การจัดสรรของพรรคพวกนะซึ่งมีตัวหนึ่งที่
อืม
mix รวมระหว่าง2 skill นี้ซึ่งนั่นคือ
เอลซ่าครับผม
แต่มันหาไม่ได้แล้วไง
เออ
เราก็เลยต้องหาตัวใหม่นะ สำหรับ2 collabo นี้แล้วก็มีความสามารถใหม่ด้วยซึ่งทำอะไรได้ครับ
อ่า ก็จะเป็นเหมือนกับโล่ครับผมการความเสียหายได้ทั้งหนึ่งรอบ
ใช่
อ่าซึ่ง
การเข้าเสียหายได้เยอะไหม
ได้ทุกอย่างนะครับผมแต่หนึ่งรอบนะ
อ๋อ ใช่ซึ่งมีเวลา recharge อยู่ถ้าโดนแล้ว
อ่า
barrier หายไปภายใน3วิถัดมามันก็จะมีbarrier เด้งขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะทำให
อืม นี่คือ
้ปิดจุดอ่อนของ collabo รอบนี้ไปได้ที่น้องทั้งสองตัวคู่เทพเป็นไหวพริบนะ
อืม
ก็จะมี barrier ป้องกันขึ้นมาให้มันแบบ ถึกยิ่งขึ้นนะผมคิดไม่ออกเลยว่าถ้าไอ้ barrier ทักษะเนี่ยไปอยู่กับตัวแท้งนี่มันจะถึกขนาดไหนนะเพราะว่าอยู่กับไหวพริบนี่ก็โกงแล้วนะครับ
เออ
ชื่นใจว่ะ
เออ ไม่ชินนะ EP ได้ของดีเนี่ย
<laughs> พูดเหมือนมีไม่บ่อย
<laughs>
ใช่ไม่บ่อยส่วนมากเขาจะให้เกลือคนนะ
ช่วงนี้ผมเก็บดวงไว้ละ เก็บดวงให้ทุกคนละ
<laughs> ใช่ เออ อ่า80บี้ ผมอยากให้ ช่วยรีตรงนี้หน่อย
อืม
เพราะปกติผมก็หา
ใช่ตามตรงนี้ใช่ไหมหากบ
ใช่หากบมาอัพตัวจากตรงนี้นะ
ก็จะเปลี่ยนเป็นสุ่มตู้เป็นสุ่มอันนี้กันละเอ๊ะเปลี่ยนจากสุ่มเกียร์มันเป็นสุ่ม ตีตู้แล้วกันครับผม
ใช่ ถ้าเป็นตู้แร่ม่วงแล้วกบฟ้า4ตัวนี่ผมสามารถเหมาได้
ก็คือเราเอาจากกบไฟแล้วกบแดงใช่ไหม
ใช่
กบแดงว่ากันถือว่าเป็น ผลพลอยได้
ใช่
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมดวงเขาแบบคืนนี้มือเขาขึ้นอย่างเลยครับเนี่ย
ใช่ปะ เฮ้ยสุ่มเกียร์เลยดีไหมสุ่มเกียร์ดีไหม
สุ่มเกียร์เลยเหรอ
สุ่มเกียร์รหัสหลักเลยดีไหม
หนา รหัสหลักพี่หมอใช่ไหม
ใช่
เออเพราะว่าบี้ปิดลีกมันแค่คืนนี้แหละเนาะ เออหรือว่าเราจะชุบๆแล้วก็ไปไอดีพี่หมอต่อ จบลีกไหนครับ
มาสามครับผม
ได้180รูบี้
แล้วก็มีเศษอีก
อ๋อ
200พอดี
อืมไปไหม แบบพี่หมอให้ตัวผมละเดี๋ยวผมไปเอาเกียร์ให้พี่หมอเองอะไรเงี้ย
อ่าแลกกันอ่ะได้เลย
<laughs>
ทุกคนว่าไง
ทุกคนต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนนะ
อ่า
ขอดูก่อนผมมีกี่ตัวนะเมื่อกี้ เออ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไอพวกคู่เทพมันปั้นขึ้นไม่ได้กบฟ้าใช่ไหม
อืมต้องเป็น9ดาว
เออ
จะได้กบม่วง
โอเค
มันต้องเป็น คู่รอง
อ๋อใช่ต้องไปสตาร์กับชายนะ
อ่า
สาย
ตรงนี้ระหว่างดีกว่าจะได้กบ
<laughs> ใช่เอ้ยแต่ได้อันนี้ก็ดีละ
ตัวเลย
อันนี้วันจันทร์น่าจะ วันที่14ผมน่าจะได้กบฟ้าอีก2ตัวเอ้ยน่าจะทันปั้นเฟรุนมาเล่นอยู่นะ
อย่างเงี้ยแหละถ้าดวงดีได้ตัวบ่อยก็จะมีปัญหาเรื่องกบครับผม
ใช่ผมเพิ่งเอาไปปั้นไอ้นั่นมาล็อกซี่ ปั้นย้อนหลัง
เอาไปปั้นเล่นมา
คิดว่าซื้อคุ้มไหม
ว่าคุ้มเพราะผมก็ซื้อ
250,000เลยนะ
ไม่เหลือเรามันเหลือๆอยู่แล้วไง
<laughs> โอเคจัดไปแล้ว
เหลือพอกบม่วงอยู่แล้ว
งั้นตอนนี้ก็มี11
ผมจัดไปครับผมอะไรก็ได้ ขอแรกมาก่อนไม่ใช่แรกอะไม่ใช่แรกซ้ายสิไม่ใช่แรกกลางอะไรล่ะโป๊ะ
โอ้โห
เผื่อไปหลุดนะ เผื่อไปหลุดพูดนะ
<laughs> ไม่ด่า อันนี้น่าจะเล่นไวๆแล้วก็ปิ๊บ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  แต่ว่ากระดานนี้ผมก็เหมานะเพราะว่าเอาของเพราะว่าแร่แรกมีตั้ง9 ล้าน 9นะ
มันเหลืออยู่แล้วเนาะ
ใช่ก็เก็บพวกเศษพวกนี้ไปนะเพราะว่ามันก็ช่วยเราประหยัดได้นิดนึงนะฮะ เก็บกบไม่ต้องเอาหรอก
อืม
<laughs>
ไม่น่าพูดชมเลยว่าเก็บเศษ
มือผมมันหมาให้มือพี่หมอกดดีกว่า
เออ เดี๋ยวรอบหน้าผมเอาแร่ม่วงให้
ใช่ แล้วก็เอาแร่ม่วงกระดานที่ดีที่สุดเลยนะ
จัดไป
ผมฟ้า4ตัวนะแต่3ตัวผมก็น่าจะเอาแล้วแหละ
<laughs> มันก็ได้เหมือนกัน
ใช่
คนมันหิวกบอะนะ
ใช่หิวมากต้มอึ่ง โอเคกดต่อเลยครับ
ไป
50รูบี้ในรังเพลิง แร่ฟ้า
เอาประหยัด
มาไหม มาไหม
มาอยู่กระดานบนตรงกลาง
3 ดาว เอ้ย <laughs> มาอีกแล้ว
เดาผิดแต่มาเอ้ยมือผมมาจังวะ
ได้ยืมมือหน่อย กลับเอากลับไปบ้าน
ก็เปิดเกียร์แล้วไหม
<laughs> 40 บีเหรอ ไม่เหรอ
ด้านหลังผมมีด้านหลัง
อ๋อใช่เดี๋ยวไปรหัสหลักพี่หมอต่อนะ
อ่า
เอากับฟ้าแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน
อีกสามรอบผมว่า ผมแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่
มือซ้ายบ้างครับผมมือขวามันเอาแต่แร่กลางมาให้
ปกติใช้มือซ้ายบ่อยไหมครับ
ใช้บ่อยครับผม เป็นมือไม่ถนัดนะ
เนาะเฮ้ยแลกกลางมาไหม
เฮ้ย ชอบให้ประหยัดเนี่ยอยู่ขวาบน
โอเค <laughs> ไม่มาแล้วโอเค
ไม่เคยจะถูกหนักอันนี้หนักเลย
ลาก่อน
อันนี้คุณมีกดเองครับผมนี่
แลม่วง มาไหม ผมว่าไอ้มง
ไม่สี่ตัวสามตัวรอบนี้กบสามตัว
ไอ้มง เฮ้ย
เป็นไงแม่น
เอาดีไหม เฮ้ยมันต้องเอาอ่ะ
เออ พูดแล้วว่าเอาไม่เอามันก็งอนนะ
<laughs> ขอให้ออกก่อนการันตีก็พอละ
อ่า ได้ประหยัดประหยัดหน่อย
ใช่ฮะ
256นี่มัน ไม่ใช่เล่น
เนี่ย โอ้โอ
อ่าตามเพื่อนไป ฟ้าเหมือนกัน
อ่ะพี่หมอ
ผมเหรอ
เออ
สูตรผมไม่ยากผมปิดหน้ามูลไว้ แล้วนิ้วอีกอันหนึ่งกด ปิดหน้ามูลไว้ เป็นหมาจังวะ
สุดยอด
เดี๋ยวเกียร์กดเองนะ
เมื่อกี้เรามี11ตัวแล้วใช่ไหมไอในรังเพลิงอ่ะ11ให้12 12ได้อีก3เป็น
15
ขาดอีก มาไหม3ตัว
มา 3 ตัว
หรือ 4 ตัว
3ตัวพอ4ตัวเยอะไป
3ตัวจริงด้วย
ไม่เคยโกหก
เนี่ย สำหรับไอดีนี้เป็นไง
สำเร็จครับผมโอ้เอ้ยวันนี้ ดวงบริหารมากไอดีนี้หลายรอบเลย
ได้
สังเกตครั้งก่อนไมกี้ก็ไอดีหลักแต่ส่วนใหญ่ไอดีรองลงมาเจ๊งหมดเลย ไอดีรองมาออกนี่เจ๊งหมด
ได้ฮะ แสดงว่าทุกคนก็ต้องเอาไอดีหลักมาเปิดกับพี่หมอนะ
นะ งั้นไปไอดีผมไหม
ไป
โอเคงั้นไปไอดีผมก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนกันครับผม
เอาไปจัดไปไอดีพี่หมอนะ
ขอยินดีก่อนครับผมโอ้ได้คุณเนี่ย
โอเล่
มาแล้วเราก็เผยด้านที่แท้จริงครับผมเราอิจฉาแล้วเราแปลของเราบ้าง เอ้ยเอ้ยเอ้ย สัปดาห์ก่อนไม่เขียนไงเกียร์
เนี่ย
ครับผมว่าตอนนี้หน้าที่ผมก็จะเป็นตัวที่ถือคาถานะ
ใช่ คาถาแปลกๆเต็มเลยนะเนี่ย
ถือคาถาเรียกคาถา
ใช่ เรามีพระถังซัมจั๋งแล้วนะ
<laughs> ใช่คาถาล่างไหมผมคุ้นๆอยู่ แต่เป็นธาตุน้ำทั้งนั้นเลยดิ
ใช่แต่เราจะมาเรียกธาตุอะไร
ไฟ น้ำชนะไฟคม โดนแน่
ผมพยายามหาเกตแกะเชื่อมโยงอยู่
<laughs> นี่ครับผม คาถาของ FRIEREN นะครับผม
ใช่ฮะซึ่งพี่หมออยากได้ไปใส่ให้ตัว
ลูเดียส ตอนเล่นครับมุกผมยังไม่ได้คิดนะว่าจะใส่ให้ตัวไหน
โอเค
คิดแล้วไม่ได้จะ เสียใจ
อืม
ตัวไม่ได้เอาเกียร์ก็ได้
แต่มาใส่บาล็อกได้นะเพราะว่าไอ้ skill plus ของมันบวกหลบ skill ถึง 20% เลยนะถ้าไปใส่บาล็อกมันจะเป็น 80% เลยเพราะบาล็อก buff 60%
ใช่ไหมเอ้ยโหชงอย่างนี้ต้องเข้าแล้วปะ
<laughs>
แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรก็ขอตาช่าง
ใช่ครับซึ่งจะไปใส่ให้ตัว
ดูเดียด
ไปอะไรกับโรเดียส <laughs> ให้ผมกดเหรอ อืม ได้ฮะ
แต่พอเข้าไปข้างในค่อยขัดกันคนละที
ได้ฮะ
แบบนี้ผมจะให้จัดการ
ผัดกันคนละที3 ทีแล้วกัน
นะ แล้วมาเลย
สูตรใครเนาะ มาเลยชิ้นแรก
โหลดนานด้วยเมื่อกี้
5 ดาว
มาบอกมาเป็นก่อนเป็นเคส สะสมได้
ลดเวลา30มีพลังเวทด้วยมีอัตราคีด้วยใส่ให้
เฮ้ย เจ๋ง เดียด ไปกดอันนั้นเสียเลยไม่ใช่รหัสบิ๊ก เฮ้ย บล็อกเดียวกันเลยวะอัตราคี
เสื้อเหมือนกัน
อยากได้อัตราเนี่ย อัตราโดนแน่นอนอ่ะ
ใช่ ปิ้ง ดาวซะเยอะเลยนะ
ลดอีกขั้นไปเป็น3
<laughs> ทำไมมันภาพเดิมผ่านไปกี่ชิ้นละชุดเสื้อโค้ท
เอ้ย 4 ละ
สร้อยสอง
เฮ้ย
มันหกใช่ไหม
ทำไมมันกึ่มๆอย่างเงี้ย
ปิ้ง
อ้าว พี่พอชิ้นแรกมามันกึ่มๆมานะ
เหลืออีกครั้งปะ
ผมต้องถือคาถาแล้วอ่ะ
นะไปหาอะไรมาถือไม่กวาด เนี่ยคุณค้างไว้นานแล้วเนี่ย8
นี่
ดาวมันรอออกจะแย่เลยแล้วไหม
ดูพร้อมกันนะทุกคน
3 2 1
เปี้ยง
และไอเดียหลักของคุณก็เกลือไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เจ๋ง เอ้ยแต่ไม่เป็นไร ได้สะสมอยู่
ใช่ ชึบชึบ
สี่เท่าไหร่48เหรอ
นี่29
เอา48จากไหน29อ่ะพลังเวทเยอะด้วยนะ
โอ้โหแล้วพลังเวท400เลย
อาตาคีคงไม่ได้ใช้
เดี๋ยวเราไปดูสายไหวพริบของพี่หมอสิว่า มีเราจะสามารถใส่ให้ตัวอะไรได้บ้าง
ไป let's go เดียด มารักมีนี่แล้วดิมีจันทาง200บี้
โหนี่
โหนี่ไม่ได้ใช้พลังเวทเนาะ
เออใช่ใช่
แต่ได้ใช้นี่อยู่นี่อะไรนะลดระยะเวลาเหรอ
ผมว่าใส่ชากะ เมื่อกี้เห็นมีแบบ
อากาศ นะอากาศนอนหลับอยู่น่าจะได้ใช้แล้วมั้ง
ใช่ อืมใช่เพราะว่าต้องปล่อยไวๆนะแล้วเขาก็มีพลังเวทด้วย ถ้าใส่3จุดนี้แทงยับเลยนะ
ใช่ไหมเฮ้ยเจ๋งๆอากาศนี่น่าสนใจ
ใช่ ลูเดียสอะ
ผมใส่ให้ดูเดียดีกว่า อันนี้เกียร์ฟรีเพราะว่าผมยังไม่ได้เอามาใช้นะ
เนี่ย
ดูเดียบอกแล้วอวยกันตั้งนาน ไม่โละทิ้งซะมั้งนี่ก็เหมือนกัน พอ6 ดาวโคลาโบออกปุ๊บที่เหลือจะไม่ออกแล้ว
ได้
ผมรู้สึกตุ่ๆเฮ้ยแต่อันนี้ค่าดีครับผม
เฮ้ยมีกางเกง <laughs> เฮ้ยทำไมคุณครอบครองเกียร์6ดาว
ใช่ไหม เราจะไม่ได้อีกแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ได้ของดีครับผม
ก็คือเขาเป็นนักสะสมเกียร์6ดาวนะ ไม่ได้อยากได้แบบ7-8ดาวอะไรแบบไม่มักมากนะมักแค่แบบมักน้อย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับผมโอ้ชมมาถึงตรงนี้นะ
ถ้าเราสองคนดูง่วงยังไงก็ตามเราอัดคลิปตอนตี 2ครับอย่าถือโทษโกรธอะไร
ผมแอบหาไป 4-5 รอบแล้ว
ใช่นะฮะเราเค้น energy ออกมาได้ประมาณนี้ก็ถือว่า สุดติ่งแล้วนะ
ครับผมจริงๆอาจจะเซ็งกว่านี้แต่นี่ง่วงแล้วเลยไม่เซ็งมาก
ใช่ ใช่ฮะแต่เราก็ถือว่าเสร็จภารกิจนะใน ID ของบิ๊กกุ๊กกุ๊กนะฮะ
ได้คู่เทพ
ใช่แล้วเราก็เสร็จภารกิจหาเกียร์คอลลาโบให้ใน ID พี่หมอด้วยนะ ทำไมทำได้อย่างนั้น
มันก็คือโคลาโบจริงแหละ
<laughs> อ่าใช่
งั้นเราสองคนขอกราบลาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย Peace.